สวัสดีครับ ผมช่างอ๊อฟนะครับ ผมจัดส่งงานชุดประจำวันที่สามสี่มีนาหกห้านะครับผม <coughs> ราคาก็มีครับ <coughs> มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ การติดต่อสั่งงานก็สอง ไอ ดี ไลน์นี่เลยกันนะครับ aofbe หนึ่งสองสาม กับ aofbe นะครับ <coughs> เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมาเช็ครั่วให้ดูเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ อย่างที่ เคยรีวิวให้ดูก็คือถังผมเนี่ยความยาวของถังเนี่ยจากเนี่ยถึงเนี่ยสิบเจ็ดเซนนะครับ ความยาวของชุดลูกยางโอริงนี่แปดเซนรูลมปล่อยขึ้นนี่สิบมิลนะครับรูใน นี่นะครับตูดสูบก็จะเป็นอย่างนี้ครับแปลงให้มันจุบมอไซค์เรียบร้อยแล้ว ตัวถังนี่ก็เชื่อมน็อตใส่นะฮะ <coughs> เวลาเราจะ ใส่ จุบมอไซค์ก็ จุบมอไซค์มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะฮะมีตูดมันแล้วก็ไปตัดตูดมันออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วก็เทปพันเกลียวพันด้านนี้แล้วก็ ขันเข้าไปในถังอย่างนี้เลยครับผม อของแถม ของแถมทางร้านก็จะมีที่รัดสูบกับพันท้ายนะครับ ให้กับโอลิงเอาไว้สำรองเปลี่ยนสองวง เพราะว่าแกนโอลิงเราขึ้นร่องไว้สองวงนะฮะจะเห็นไหมประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวมารีวิวให้ชมครับ อย่างที่พูดสูบกับถังก็ขันเข้าไปง่ายอย่างนี้เลย ความโตของถังเนี่ย <coughs> สามสิบสามมิลนะครับหรือนิ้วหนึ่งทับสองนะครับเอ้ยนิ้วหนึ่งทับสี่นะครับผม โอเคครับก็จะเหมาะมือประมาณนี้ฮะ นี่นะครับผม เช็ครั่วให้ดูครับ <coughs> ลงให้ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสองสาม ประมาณสิบสามหรือสิบห้าครั้งนะครับ นี่นะครับผม ถึงน้ำไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ เดี๋ยวมายิงลมเปล่าให้ดูครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวยิง ลมเปล่าให้ขวดเปล่าให้ดูนะครับเอา ขวดเปล่าเราไปไหนแป๊บนึง นี่นะฮะมีน้ำนิดหน่อยฮะ นี่ครับผม ช่องทางการติดต่อสั่งงานก็อย่างที่แจ้งครับนี่ครับผม สวัสดีครับผม